โอ้ อะไรกันนะเวอร์จิลดูเต็มไปหมดเลย น่าจะเป็นหม้อต้มสักอย่างนึงใช้ในการสร้าง potion แล้วก็จัดเตรียมเครื่องมือละมั้ง อ๋อ เราต้องทำการทำความสะอาดกันยกใหญ่เลยนะเนี่ย เฮ้ยทำความสะอาดอีกแล้วงั้นเหรอทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วงั้นเราสามารถทำ potion กันดีกว่า แล้วก็หาทางไปที่เมืองด้วย คงจะอยู่ที่นี่ตลอดไม่ได้หรอก แล้วก็ต้องไปดูตรงตาสัญลักษณ์เมื่อกี้เหมือนกัน โอเคครับ การปรุง potion นะครับ ใส่ส่วนประกอบเข้าไป 1-2 อย่างครับ แล้วก็กวนว่าจะกวนไปทางไหนนะครับ ซ้ายหรือขวา ตั้งระดับความแรงของไฟ แล้วก็อ่าน detail ของ potion ดีๆใน guidebook จัดไป โอ้โห เสียงแหบถ้างั้นตอนนี้สูตรในการทำ potion ของเราแล้วนะ สามารถทำสูตร potion กำจัดวัชพืช ซึ่งผมว่าน่าจะกำจัดเถาวัลย์ตรงทางอะไรครับ ยังไม่เห็นนะครับว่าเถาวัลย์ที่ว่าเป็นยังไง โอเค ฉันสำรวจแล้วฉันจะวิ่งไม่หยุดหลักๆก็คือป้ายไปทางอ๋อนี่ครับผมอ๋อเป็นเถาวัลย์นะครับหงิกงอแล้วก็มีหนามนะครับขวางทางอยู่คงจะมีสูตรในการกำจัดวัชพืชโอเคว่ากันไปตามนั้นซึ่งฉันต้องการเขาเรียกว่า witch flower 3 ดอก ฉันเจอ 3 พอดีเพราะฉะนั้นฉันใจร้อนมากฉันจะไปหาอะไรเพิ่มเติมฉันได้3มันจะก็เพ่นแล้วฉันจะไปแล้ว potion ของฉัน potion แรกของฉันต่อไปสูตรในการทำยากำจัดวัชพืชใส่3 Witch Flower 3 อันนะครับใส่ juicer ใส่ Fluffy Fur 2 ใน juicer นะครับฉันทำสิ่งนี้ก่อนแล้วกันนะ juicer ใส่ 1 2 3 ได้เป็น witch tear นะครับหรือว่าน้ำตาแม่มดนะครับส่วนประกอบนะครับสำคัญในการใช้ทำ potion healing นะครับแต่เรามาทำยากำจัดวัชพืช Active Lead รุ่นเก่าต้องใช้ตัวโยกทั้งตัว ต่อไปเราใส่เจ้านี่นับ 1 เจ้านี่นับ 2 ครับ ได้ Squishy Club Fur นะครับทำการรีดนะครับ สกัด คือตอนนี้มันจะร่วนนะครับผมเหมือนกับเขาเรียกว่าผงนะครับที่ร่วนยิ่งกว่าของเหลวซะอีก ซึ่งใช้ได้ครับ รีดออกมา ต่อไปเมื่อได้ทั้งหมดปุ๊บ เราก็ทำการใส่ส่วนประกอบเข้าไปในหม้อ ตั้งไฟระดับอ่อนและกวนไปทางขวา ตั้งไฟระดับอ่อน และกวนไปทางขวา ฉันว่าน่าจะใช่แล้วนะ ลองดู โอ้ สำเร็จได้ potion กำจัดวัชพืช โอเค สามารถกำจัดพวกเราเสี้ยนหนามที่ตำชีวิตเราได้ โอเค ได้เวลาไปจัดการกับเจ้าเถาวัลย์นั่นซะ ในการใช้ item ให้เราเล็งไปตรงโน้นครับ แล้วก็กด X ในการปา จัดไปนะครับทำการมาตรงนี้ เล็ง ปัง สวยงามแม่นยำมากๆ โอเคเถาวัลย์นำน้ำหายไปเรียบร้อยแล้วได้เวลาไปที่เมืองกันเลยเถอะไปครับตกดึกแล้วครับ แต่ว่าเราจะไม่นอน โอ้นั่นไม่ใช่เมืองนี่นา แต่ดูทรงเหมือนพ่อค้าเลยอ่ะดูตรงนั้นสิเอลลี่เหมือนจะมีเถาวัลย์อะไรไม่รู้อีกเหมือนกัน What the hell มันดูใหญ่กว่าหนากว่าที่เคยเห็นมาก่อน ตรงไหนวะอ๋อตรงทางขวาเถาวัลย์ใหญ่กว่าและหนากว่าแสดงว่าต้องการหลายขวดมันก็ต้องการที่มันแรงขึ้น ไม่นะโถไว้ขวางทางอีกแล้ว สวัสดีพ่อค่ะ ฉันขอไปเก็บสูตรข้างบนก่อนฉันว่าน่าจะมีประเด็น อันนี้คืออะไรเนี่ย เราได้ sneezing potion sneezing หมายถึงจามไม่ใช่เหรอ potion จาม เหมือนจะเป็น potion ที่ทำให้คนจามนะครับผมแล้วก็ไอในจังหวะหนึ่ง สายโจมตีแล้วมั้ง แสดงว่าเราอยู่นะครับผมตรงนี้สามารถขึ้นไปทาง Ice Castle ได้นะครับแต่ตอนนี้ปิดอยู่ยังไปไม่ได้แล้วมั้ง งั้นฉันมาหาเธอแล้วกัน โอเค สวัสดีจ้าเอานึกว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเหรอ สวัสดีเธออยู่ที่เมืองเหรอ ธรรมชาตินั้นสวยงาม What the hell ตอบไม่ตรงคำถาม ขอโทษนะ ไม่ใช่ว่าต้นไม้ต้นนี้มันงดงามมากเลยเหรอ ดูสิใบไม้สีเขียวช่างน่ารักสดใส ใช่ใช่ว่างั้นเหมือนกัน นี่มันน่าทึ่งจริงๆเอาเป็นว่าคุณชอบธรรมชาติใช่ไหมและเธอเราไม่ชอบธรรมชาติเหรอ เดินอยู่ภายใต้ท้องฟ้าสีครามช่างเป็นประสบการณ์ธรรมชาติที่ดีจริงๆคงจะชอบธรรมชาติมากมั้งว่าแต่ทำไมเธอถึงพูดจาแปลกๆนะเอาเป็นว่าเราควรจะไม่สนใจเขาแล้วกันนะปล่อยไปแล้วกัน แต่ฉันรู้สึกแปลกๆอ่ะยังไงก็ไม่รู้สิมันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เลย เธออาจจะถูกสาปหรือเปล่านะ แปลกๆดีคำสาปอย่างนั้นเหรอที่ทำให้เธอไม่สามารถพูดสิ่งอื่นได้นอกจากธรรมชาติคำสาปให้รักธรรมชาติได้นะดูไม่ค่อยเข้าท่าเลยนี่นะแต่ก็ช่างเถอะมันคงจะมีแม่มดใจร้ายอยู่แถวนี้หลายคนเหมือนกัน แต่เราน่าจะสามารถจะคลายคำสาปให้เธอได้แน่เลย ผมจำได้ว่าผมได้เขาเรียกว่าสูตรนะครับผมทำลูกกวาดนะครับผมลูกกวาดล้างคำสาปอยู่ ซึ่งอยู่ตรงเนี่ยครับลูกกวาดล้างคำสาปต้องการ Cloud Flower Silver Star Bell แล้วก็ One Eye Frog ซึ่งผมได้ Silver ครบแล้ว One Eye Frog ได้แล้ว ยังขาด Cloud Flower ซึ่ง Cloud Flower นี่ไม่แน่ใจว่าเราเคยเจอหรือยังนะ Cloud Flower ยังไม่เคยเจอนะครับ ยังไม่รู้ด้วยว่าจะเจอยังไงนะครับ เงื่อนไขยังไม่แม่นนะครับ ต้องวิ่งสำรวจไปเรื่อยๆ ดูนี่สิเวอร์จิลนี่เหมือนจะเป็นเหยื่อที่โรซี่พูดถึงแน่นอนอ๋อก็ดีเลย สัมผัสได้ถึงเวทมนต์ด้วย แสดงว่าน่าจะใช้ส่วนประกอบเวทมนต์สักอย่างในการไล่นะ ซึ่งแม่มดน่าจะเป็นคนสร้างขึ้นมา อ๋อแม้แต่ตกปลาใช้เวทมนต์โลกที่แบบใช้เวทมนต์เป็นแกนหลักนี่มันก็ดีเหมือนกันนะแกเอาไปคืนโรซี่ดีกว่าเดี๋ยวลองไปดูซิว่าไอ้ตรงจุดโน้นนะครับที่เป็น emblem ต่างๆนะครับสัญลักษณ์ที่มันอยู่ตรงต้นไม้นะครับมันจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้โรซี่ไม่อยู่นะครับโรซี่น่าจะกลับมาตอนกลางวัน ต่อไป Strange Sign เดี๋ยวเราทำตามที่เขาว่าสิมันจะระเบิดไหมนะ3ครั้งตามเข็ม เอ๊ะมันจะถูกจริงเปล่านะ2ครั้งทวนเข็ม เหมือนบางอย่างจะหายไปอ๋อต้นไม้หายไปแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 40นะครับยังไม่นอนเลยครับ เราได้ Sunlight Potion เป็นสูตรนะครับผมเหมือน flashbang ครับเอาไว้โยนครับ เดี๋ยวตาจะบอดเอาแล้วก็เจ้านั่นน่าจะ mandrake ใช่ไหมฉันจะจับเธอ gotta catch them all นี่เนี่ย สุดทางครับมีป้ายอีกแล้ว เหมือนจะเป็นถ้ำเหรอครับ เขียนว่าให้เดินระวังระวังด้วย ต้องรอตัวเกมเต็มมามั้งครับ ดูทรง Blue Clover เจออะไรแปลกๆแล้วฮะ โอเค โอ้ Cloud Flower ครับเจอแล้วเอากระเป๋าเต็มปะซอบต้องการ Cloud Flower 2 อันใช่ไหมครับในสูตรที่ต้องการ และอันนี้ล่ะ Blue Clover โอเคครับได้เวลาทำสูตรนะครับ ลูกกวาดแก้ถอนคำสาปแล้วครับ เอาตามสูตรก่อนนะครับที่เราได้มาก็คือแก้คำสาปนะครับ Cloud Flower เอาไปใส่ Roaster นับ 1 Silver Star Bell เอาไปใส่ Juicer นับ 2 One Eye Frog ใส่ Juicer โอเค ตรงนี้ใส่ Juicer เขาบอกว่าเอาใส่ตรงนี้แล้วก็กดซะ บี้กบกลายเป็นน้ำโคตรใจร้ายเลย <laughs> โอเค Silver Star Bell ใส่ 2 ได้ Star Bell Charm ชิมสักอย่างนึงไม่แน่ใจนะครับ โอเค รีด ได้ 2 ส่วนประกอบเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็ต้องเอา Cloud Flower นะครับไปใส่ Roaster โอเค Cloud Flower Cloud Flower ใส่ Roaster ได้ Rose Cloud Flower นะครับผมกลิ่นหอมยามเช้าเหมือนวันที่ฝนตกแล้วก็แล้วแต่ โอเค รอ 20 วิครับ ปล่อยให้เขาค่อยอบกันไปนะครับ ได้ใช่ไหม ได้แล้วครับผม Rose Cloud Flower นะครับ ตามสูตรต่อไปปุ๊บ ใส่ส่วนประกอบเข้าไปตั้งไฟกลางกวนไปทางขวา โอเค ตามนั้นนะครับผมใส่ Star Bell ใส่เจ้านี่ ใส่เจ้านี่ ตั้งไฟกลาง กวนไปทางขวา ถูกต้อง 100% ไม่ได้ผิดพลาด เอากวน ได้แล้วครับผมลูกกวาดแก้คำสาปแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมขอเอาไอ้นี่ไปคืนให้กับเจ้านั่นดีกว่าครับที่มันคอยเราอยู่ตรงโน้นอ่ะโอเคขึ้นมาแล้วครับเจ้านี่ตกปลาเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีสวัสดีโรซี่เป็นไงเจอเบ็ดตกปลาไหมแน่นอนเอานี่ขอบคุณที่ช่วยเหลือจริงๆเลยนะเธอจะให้ปลาแล้วกันนะอร่อยมากๆเลยโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะฉันจะตกปลาที่ทั้งวันเลยนะแวะมาทักทายมาคุยกันได้ เขามอบปลาให้กับผมนะครับซึ่งก็คือปลามินนาวปลาธรรมดาเล็กๆให้ตายแล้วเจ้าสาหาของให้ปลากากๆมาโอเคถ้างั้นตามภารกิจของผมผมเอาลูกกวาดแก้คำสาปให้เธอคนนี้ดีกว่าโอเคเธออยากลองกินนี่หน่อยไหมถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติต้องการแล้วก็ได้สิฮัลโหลใช่สวัสดีสวัสดีเอาดิฉันพูดปกติได้หรือยังเนี่ยอ๋อเหมือนเธอจะพูดปกติแล้วนะโอ้ยากชะมัดเลยอ่ะไอ้เจ้าธรรมชาตินรกเอ้ย <laughs> เพราะว่าฉันเดินไปจับลูกปั้นแปลกๆทางป่าทางตะวันตกน่ะที่แรกนึกว่าจะเป็นทองแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะพยายามจะพูดขนาดไหนก็ตามสิ่งที่ออกมาจากปากฉันก็จะมีแต่คำว่าธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ธรรมชาติที่ดีงามฉันพยายามแต่ก็ไม่หลุดสักทีบ้าเอ้ยธรรมชาติบ้าอะไรกันฉันหวังว่าธรรมชาติจะเน่าตายไปซะเอ้าทำไมกลายเป็นคนซาเวจซะอย่างนั้นน่ะแต่ก็ดีใจที่ได้ช่วยเธอแล้วกันนะขอบคุณมากๆกันนะชื่อของฉันคือออเรียนานขนาดแล้วนะที่ฉันไม่ได้พูดชื่อฉันน่ะชื่อของฉันคือเอลี่นะเป็นแม่มดฝึกหัดโอ้นี่เธอมาที่เมืองนี้เพื่อจะฝึกฝนตนงั้นเหรอคือจริงๆฉันมาบนรถไฟเนี่ยแต่พอดีว่าขึ้นไม่ทันโดนรถไฟทิ้งซะก่อนน่ะพอดีว่าฉันกำลังจะไปที่เมืองนะแล้วพอดีว่าทางมาถูกบล็อกเอาไว้ด้วยเถาวัลย์น่ะโอ้ยธรรมชาติเฮงซวยทำไมอยู่ก็กลายเป็นคนซาเวจฉันไม่เข้าใจเอาเป็นว่าก็พอดีว่าฉันเจอบ้านแม่มดเก่าๆหลังนึงน่ะก็เลยขออาศัยอยู่ที่โน่นไปก่อนบ้านว่างๆก็เหรออ๋อแสดงว่าน่าจะเป็นบ้านแม่มดหลังนั้นแน่เลยดีนะดีนะดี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 ฉันมาที่เมืองนี้เพื่อติดต่อทางธุรกิจการค้าน่ะแต่ว่าก็ผ่านไปไม่ได้เหมือนกันเพราะมีเถาวัลย์ขวางอยู่เนี่ยเกลียดธรรมชาติชะมัด <laughs> อย่าพูดคำว่าเกลียดทุกครั้งที่จบประโยคได้ไหมซึ่งฉันก็อยู่ที่นี่มาพักนึงแล้วอะต้องการอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกได้นะโอเคว่าแต่เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอพอดีว่าเด็กคนนี้เนี่ยก็คือตัวข้างหลังนะครับได้รับบาดเจ็บจากเถาวัลย์แหลมคมน่ะก็เลยต้องมาพักตรงนี้ก่อนเดินหน้าต่อไม่ได้ให้ฉันช่วยอะไรไหมอ๋อจริงงั้นเหรอเด็กคนนี้ชอบแอปเปิลมากเลยนะพอจะเอาแอปเปิลมาให้เขาสัก5ลูกได้ไหมแน่นอนสิside quest กูจัดให้ก็ได้แอปเปิล5ลูกอาจจะรีบมานะจ๊ะ แอปเปิลมาให้แล้วจ้ากินแอปเปิลของฉันซะนะออเรียอันนี้แอปเปิลโอเคแอปเปิลดูน่าอร่อยนะบอกว่าเขาจะมีความสุขขอบคุณมากๆนะเหมือนจะได้ยินว่าจะมีปลาหายากอยู่ในบึงในป่าแห่งนี้นะเหมือนจะเป็นปลาที่มีสีรุ้งนะบนเกล็ดน่ะป่าแห่งนี้เป็นป่าที่แม่มดมาเอาส่วนประกอบหายากที่นี่น่ะเห็นบอกว่าจะมีความลับหลายอย่างซ่อนอยู่โอเคครับหลักๆก็คือบอกให้รู้เฉยๆอย่างน้อยเขายังไม่ได้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมต้องรอวันรุ่งขึ้นเมื่อผมมีอะไรอัปเดตโอเค potion กำจัดวัชพืชนี่แน่ ไปสำรวจกันครับ <laughs> ฉันเจออะไรก็ไม่รู้ฉันเจอเหมือนจะเจอหมาจิ้งจอกติดอยู่ใยแมงมุมแต่ก่อนจะไปหาเขานั้นฉันต้องโดของก่อน Bomb potion ครับ potion ระเบิดโอเคแล้วก็กระเป๋าเพิ่มเติมได้อีกช่องหนึ่งเป็น3โอ้เป็น15ไม่ใช่30 sorry โอเคครับฉันคุยกับนายก่อนแล้วกันนะว้าวเวอร์จิลดูสิเหมือนจะมีอะไรไม่รู้ติดตรงนี้ด้วยล่ะดูสิเหมือนเขาจะหมดสตินะเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้สินะกะอุ้ยลูบลัมน่ารักชะมัดใครน่ะเธอเป็นใครฉันชื่อเอลลี่นะเป็นแม่มดฝึกหัดแม่มดงั้นเหรอฉันไม่เคยเจอแม่มดมาก่อนเลยดวงตาเปล่งประกายฉันก็ไม่เคยเจอหมาจิ้งจอกติดอยู่บนใยแมงมุมเหมือนกันเฮ้เฮ้ชื่อของฉันชื่อว่าลูบลัมฉันอยู่กับคุณย่าอีไนท์ในเมืองน่ะแต่ว่าตอนนี้ติดในใยแมงมุมเนี่ย455ใยแมงมุมขนาดใหญ่แสดงว่าต้องมีแมงมุมตัวยักษ์ๆอยู่แถวนี้แน่เลยใช่ไหมล่ะอย่าห่วงไปเลยแต่ฉันหาทางจัดการให้เองฉันจะช่วยเธอลงมาต้องพยายามใจเย็นนะเอลลี่เรื่องจัดการกับใยแมงมุมเนี่ยถ้าเกิดไม่ระวังตัวตัวเองจะติดด้วยนะโอเคงั้นฉันควรจะทำยังไงดีล่ะแค่ใช้ wetland grass อันเดียวก็น่าจะพอแล้ว wetland grass อย่างนั้นเหรอเจอใกล้ๆน้ำโอเคเดี๋ยวรีบกลับมานะได้เลยรีบๆหน่อยนะเจอรูดำรูบลัม <laughs> ทำไมกลายเป็นรูดำเนี่ยฟังดูน่าเกลียดจังรูบลัมรูบลัมรูบลัมโอเคเราเอาเจ้า wetland grass มาตรงนี้สิน่าจะพอจัดการได้นะอย่างนี้ โอ้ อ๋อเอามาไล่ยายแมงมุมเหรอเธอโอเคหรือเปล่าใช่คิดว่านะเดินไหวไหมไม่อ่ะขาฉันเจ็บเอ๊ะเราควรจะทำยังไงกับเขาได้บ้างนะงั้นฉันแบกเธอแล้วกันเดี๋ยวจะพาเธอไปรักษาขาที่บ้านอุ้มฉันงั้นเหรอฉันแล้วล่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมมันพูดจาหาเรื่องวะคือฉันตัวหนักนิดหน่อยนะโอเคแหละน่าก็แบบอย่าอายเลยเอาจริงๆเธอค่อนข้างตัวเบาด้วยซ้ำนะถ้าเกิดไม่ค่อยสบายก็บอกฉันนะได้เลยจ้ะ โอ้ ไม่นะ อย่านะเอลลี่ฉันไม่รู้ว่ารูบลัมเขาเป็นอะไรแต่หน้าตาเขาเหมือนเด็กผู้ชาย การที่เธอพาเด็กผู้ชายเข้าบ้านมันไม่ดีนะบ้าไอ้น็อตอย่าต่ำช้าสิอย่าต่ำช้า ฉันตัวไม่หนักจริงๆเหรอ น้องตัวเบานะครับอ๋อนี่มันทางไปเมืองนี่นาแต่ว่าเราไปที่เมืองไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเหมือนจะมีเถาวัลย์แหลมๆอยู่เอาเป็นว่าไปพักที่ฉันอยู่ตรงนี้ดีกว่าเนอะโอเคเรามาถึงแล้ว ว้าวนี่มันบ้านแม่มดนี่นาขอบคุณมากๆเลยนะแล้วทำไมเธอถึงไปติดในใยแมงมุมงั้นเหรอคือพอดีว่าฉันมาที่ป่าแห่งนี้เพื่อจะมาเล่นนิดหน่อยน่ะแต่ว่าพอดีว่าหลงทางน่ะแล้วก็แบบพอดีตอนกำลังจะเดินทางกลับไปที่เมืองทางก็ถูกบล็อกเอาไว้ด้วยเถาวัลย์แหลมคมก็เลยเดินไปทางอื่นได้ยินเสียงรถไฟอ๋อ รถไฟฉันมานี่เองพอวิ่งตามรถไฟก็ถูกนกแปลกๆไล่น่ะอ๋อไอ้นกนั่นนะฉันก็เลยถูกไล่แล้วก็มาติดที่ใยแมงมุมน่ะตอนกำลังวิ่งหนีอ๋อนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นใช่ไหมฉันก็อยากกลับบ้านนะคุณย่าน่าจะเป็นห่วงน่าดูเลยไว้ใจฉันได้เลยเดี๋ยวฉันหาทางจัดการเถาวัลย์งี่เง่านั่นเองจริงเหรอดวงตาเปล่งประกายว่าแต่เธอทำอะไรต่องั้นเหรอระเบิดนะสิถามได้ฉันต้องทำการสร้างระเบิดขึ้นมาก่อนแน่ใจนะว่าจะมีอะไรหลายๆเกิดขึ้นน่ะแหมแน่นอนสิได้หาทางกลับเข้าเมืองกันได้ไงขอบคุณมากๆเลยนะหน่วยฉันน่ะคิดดีไม่ได้เลยนะอยากจะหน่วยให้ขนของเธอน่ะล่วงออกมาเหมือนกับเจ้ากระต่ายฉันหน่วยเลย โอเค ต่อไปครับ Bomb Potion ได้เวลาทำระเบิดพร้อมกับ What the hell ข้างในนั้นมีหัวกะโหลกด้วยอะส่วนประกอบนะครับผมเราทำได้ครบนะครับ ต้องการ wetland grass เอาไป roast Smile Bubble เอาไป roast แล้วก็ bird flower เอาไป roast นะครับ ซึ่งผมได้หมดแล้ว อย่างอื่นก็มีแต่เอาตาม quest ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเตรียมของก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องการ wetland Smile Bubble bird flower โอเค เอาเราต้องเข้า roaster ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย wetland 1อันทำการ roast รอ 20 วิ ฉันเดินเหิน 20 วิมันช่างว่างเปล่าเหลือเกิน จะทำอะไรดีอ่านสูตรต่อไป เรียบร้อยครับ ตอนนี้ได้ของครบนะครับผมได้ wetland grass Smile Bubble bird นะครับผมตั้งไฟแรงกวนไปทางซ้ายนะครับจัดไปเจ้านี่ตั้งไฟแรงกวนไปทางซ้ายได้แล้วครับผม และนี่ก็คือระเบิด ได้เวลานะ ต้องใช้สิ่งที่รุนแรงยิ่งกว่า คือระเบิด นี่แน่ โอ้อะไรเนี่ยแรงไม่พองั้นเหรอ คงจะต้องหาระเบิดที่มันแรงกว่านี้แล้วมั้งเนี่ย อะไรนะว่าแต่ปาระเบิดไปแล้วมีอะไรกระเด็นออกมาด้วยก็ไม่รู้เหมือนกัน ตรงเท้าน่ะ เราได้ Thorn Vine Splinter หรือว่าเศษส่วนเถาวัลย์มีหนาม เหมือนจำได้ว่าที่bookshelf ในบ้านแม่มดเหมือนจะมีหนังสือตำราเกี่ยวกับเถาวัลย์พวกนี้อยู่นะ ลองไปหาดูดีกว่า เหมือนมันจะมีหนังสือเกี่ยวกับเถาวัลย์สินะ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า พอดีว่าเรากำลังทำการตรวจสอบเกี่ยวกับเถาวัลย์น่ะ จริงเหรอฉันหลักขอเวลาสักครู่นะอ๋อตรงนี้นี่เองทำสวนปลูกเถาวัลย์ไหนลองอ่านหน่อยซิเจอแล้วล่ะ White Prickle Vine หรือว่า เถาวัลย์หนามสีขาว มันทำไมเหรอ ไอ้เจ้าเถาวัลย์ตัวนี้มันค่อนข้างเหมือนกับวัชพืชที่ค่อนข้างจะวุ่นวายต่อสวนพอสมควร มันกลืนกินสารอาหารต่างๆจากพืชพันธุ์อื่นๆค่อนข้างอันตรายมากๆ แล้วเราจะทำยังไงดีกำจัดมันยังไงได้ ซึ่งว่าก็ตามตรงรากของมันอยู่ลึกมากๆ มันยากเกินกว่าที่เราสามารถกำจัดได้ แล้วมันก็สามารถที่จะคืนตัวและขยายพันธุ์เร็วมากๆเหมือนกัน เกิดเราเห็นว่ามันงอกในสวนตัวเอง สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือภาวนา ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเหรอ ซึ่งด้วยความที่ว่าธรรมชาติของเจ้าเถาวัลย์ตัวเนี้ยมันจะเริ่มอ่อนแอลงในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เราควรจะตัดพวกมันทิ้งให้หมดในคืนพระจันทร์เต็มดวงซะ อ๋อ ในคืนพระจันทร์เต็มดวงเหรอ ก็อีกไม่นานนี่นา แต่ถ้าเกิดไม่มีเวลามากพอที่จะรอคืนพระจันทร์เต็มดวงให้ใช้ potion ที่แทนที่ด้วยพระจันทร์แสงของพระจันทร์ได้ potion ที่แทนที่แสงของพระจันทร์อย่างนั้นเหรอ อ๋อ นั่นเราต้องทำสิ่งนั้นสินะ อ๋อ นั่นสินะคือสิ่งที่เรียกว่า moon oil เพียงแต่ว่าส่วนประกอบในการทำมันยุ่งยากเกินไปนี่สิ เราทำไม่ได้หรอก เราต้องการส่วนประกอบอะไรบ้างเหรอ ต้องการ moon flower นะที่เป็นปัญหา ไอ้เจ้าส่วนประกอบที่ว่าเนี่ยมันมีอยู่เมื่อประมาณ100 ปีที่แล้ว ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงน่ะ แต่ว่าหายากมากไม่มีใครหาเจอมาก่อนเลย นั่นสินะจำได้ว่าเหมือนจะมีต้นไม้ข้างบนสุดของภูเขาที่เหมือนจะแบบเรืองแสงตอนกลางคืนอาจจะนับเจ้าต้นนั้นหรือเปล่า ต้นชาที่อยู่บนยอดเขา โอ้ หมายถึงเจ้าต้นไม้ยักษ์ๆนั่นนะอ๋อนั่นเหรอต้นชา dry grape น่ะ แต่ก็ไม่เห็นจะมีดอกไม้งอกเลยนะทำไมล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เท่าที่เห็นก็คือเหมือนจะมีผีเสื้อไปเกาะอยู่เยอะมากๆเลยอะผีเสื้อ the moon butterfly อ๋อ เข้าใจแล้ว อ๋อ ที่ต้นไม้ไม่สามารถที่จะเติบโตเป็นดอกออกมาได้เพราะว่าผีเสื้อไปเกาะอยู่นี่เอง เป็นเพราะว่าทั้งหมดถูกย้ายไปที่ผีเสื้อแทนสินะ แล้วถ้าเกิดเราหาทางกำจัดผีเสื้อได้แล้วก็ต้นไม้ก็จะทำการงอกเขาเรียกว่าดอกไม้ขึ้นมาเพื่อกำจัดเถาวัลย์สินะ แล้ววิธีจะไล่ผีเสื้อไปทำยังไงดีเหรอ Moon Butterfly จะไปหลบซ่อนในที่ที่มืดที่สุดในตอนกลางวัน ซึ่งถ้าเกิดเราเอา sunlight potion ใช้ในการขับไล่น่าจะพอได้อยู่นะ อ๋อ แล้วก็จะได้ moon oil มาเราต้องหาทางทำ sunlight potion ก่อน เจอยาวจะจัดเลย หลักๆ คือต้องการ potion แสงใช่ไหม ต้องการ Moondelion ผ่าน roast Smile Bubble ทำ juicy แล้วก็ Triffid ทำ roaster ซึ่งผมมีส่วนประกอบครบแล้ว Moondelion Smile Bubble แล้วก็ Triffid ครบพอดีครับปะเดี๋ยวลองดูกัน Moondelion 2 อันทำการ roast กลายเป็นผง Moondelion นะครับผม ต่อไปนะครับผมเอา Smile Bubble ไปใส่ juicer โอเค Smile Bubble ไปใส่ juicer กลายเป็น bubble foam นะครับผมหรือว่าโฟมฟองนะครับผมเอา Triffid นะครับผมไปใส่ roaster เหมือนกันนะครับผมก็คือ mandrake ที่เราวิ่งไล่เมื่อกี้นี้นะครับกลายเป็นผง Triffid นะครับผมโอเคส่วนประกอบครบถ้วนครับอ่านก่อนนะครับใส่ 3 สิ่งเข้าไปปุ๊บใช้ไฟโคตรแรงกวนทางขวาครับโอเคครับใส่ 3 สิ่งเข้าไป ใช้ไฟแรงมากๆกวนทางขวาจัดไปครับปึ้ง ได้แล้วครับผมเจ้าสิ่งนี้คือ Sunlight Potion โอเคไปที่ต้นไม้กันดีกว่าจริงด้วยไอ้เจ้าผีเสื้อเกาะอยู่เต็มต้นไม้ไปหมดเลยต้องไล่พวกเขาไปใช่ไหมแน่นอนรู้สึกแย่หน่อยต้องทำนะแต่ว่าต้องจัดการเร็วเข้าจัดไปเลยด้วย potion แห่งแสงของเราตูม เย่ โย โอ้ผีเสื้อบินไปแล้ว แล้วดอกไม้ล่ะ อ๋อเพราะว่าผีเสื้อมาทำตรงนี้นี่เองครับสวยจังเลยสงสัยจังเลยว่าผีเสื้อจะไปไหนกันนะคงกลับไปที่ที่พวกเขาจากมาละมั้งฉันว่างั้นว่าแต่แล้วดอกไม้ล่ะ อ๋อดอกไม้ที่หาไม่ได้ใน100 ปีเราก็เจอแล้วครับถ้าเราไปอยู่ที่สถาบันที่กลางทวีปคงจะไม่ได้รับประสบการณ์แบบนี้ครับมันสวยจังเลยสวยสุดๆไปเลยรวบรวมของทั้งหมดเพื่อกำจัดขับไล่ไอ้เจ้าเถาวัลย์นั่นซะโอเคไปเตรียมตัว moon oil ให้เรียบร้อยดีกว่าแน่นอนฉันจะไปรอคอยที่หน้าเถาวัลย์นะหวังว่าเธอจะไม่ลืมใช่ไหมเอลี่เราต้องการ phoenix feather เพื่อทำ moon oil นะซึ่งเราหาไม่สามารถหา phoenix feather หรือว่าขนฟีนิกซ์แถวนี้ได้เลยนะเราก็มีขนฟีนิกซ์อยู่ตรงนี้ไงเล่าอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้อะไรนะอ๋อนั่นคงไม่ใช่ไอเดียที่ดีเท่าไหร่นะเหมือนจะเป็นตั๋วนะครับผมที่เราได้มามันจะเหมือนจะมีขนฟีนิกซ์แนบมาอยู่นะครับแล้วถ้าเกิดเราเอาตั๋วมาใส่เป็นส่วนประกอบแล้วก็เราอาจจะไม่สามารถกลับมาบนรถไฟได้อีกนะเราอาจจะไม่ได้ไปที่ไฮไลออนนะแม่มดจะต้องเตรียมพร้อมในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ตลอดใช่ไหมล่ะที่สำคัญเราอยู่ที่นี่กันก็น่าจะดีกว่าไม่ใช่เหรอฉันก็ไม่ค่อยชอบอยากไปที่ไฮไลออนเท่าไหร่เหมือนกันหวังว่าเธอจะไม่เสียใจภายหลังนะไม่หรอกเวอร์จิลฉันจะเสียใจมากกว่าเกิดฉันไม่ได้ทำสิ่งนี้นะตอนนี้ นั่นสินะโอเคบางทีเธอก็เหมือนเอเลียเหมือนกันนะเนี่ยหลายๆสิ่งเลยอ๋อไม่เอานะฉันจะไปเก่งเท่าแม่ได้ยังไงนั่นไม่ใช่คำชมนะโอเคต่อไป moon oil พร้อมแล้วเราจะได้ไปหารูบลัมกัน มาแล้วจ้า โอเคเราหาทางกำจัดเถาวัลย์กันดีกว่าโอเคหวังว่าฉันคงจะไม่รบกวนเธอมากเกินไปนะอย่าห่วงไปเลยนะฉันทำสิ่งนี้เพราะฉันอยากทำฉันเลือกของฉันเองทางนี้ตุ้ม จัดไปครับ ขอบคุณมากเลยนะ คุณแม่มด เรียกฉันว่าเอลลี่ก็พอ และเธอก็มาหาฉันที่บ้านแม่มดได้ตลอดเวลาเลยนะ นี่เธอจะอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ ใช่แล้วล่ะฉันจะอยู่ที่นี่ตลอด 3 ปีเต็ม ขอบคุณมากนะลูบลัม ไม่หรอกขอบคุณเธอเหมือนกันเอลลี่ โชคดี หวังว่าจะได้เจอกันใหม่เร็วๆนี้นะ โอเค ดูแลตัวเองด้วยว่าแต่เธอคิดว่าคุณครูจะโกรธหรือเปล่า แม่กับลูกก็เหมือนกันแล้วนะ ก็คงพูดอะไรไม่ได้มากหรอกว่าเรากลับไปที่บ้านแม่มดกันดีกว่า เราต้องเตรียมพร้อมรับแขกต่อไปที่จะมาหาเรา และนี่คือ Little Witch in the Woods นะครับทุกคนเล่นมาทั้งสิ้น 2 ชั่วโมง โอ้โหอย่างยาว ด้วยความที่เกมไม่มี save นะครับ อุ้ยแต่ระบบเกมใช้คำว่าน่าสนใจและดีมากๆเลยนะครับเนี่ย โอ้รอเล่นเกมเต็มรอเล่นเกมเต็มนะครับ ไม่รู้ว่าคนดูชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบกันสไลด์ลงไปแล้วกดไลค์คนละทีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกมเต็มจะมาเมื่อไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดมามีโอกาสจะเล่นสูงนะครับ และนี่คือ Little Witch in the Woods นะครับผมค่อนข้างชอบนะครับ ในสิ่งที่เกมนำเสนอคือเกมปกติที่ผมเคยเล่นน่ะถ้าแนวในอย่าง Moonlighter เนี่ยอุปนิสัยของตัวเอกนะครับจะไม่ค่อยชัดมาก เหมือนเขาต้องการให้ character เราเป็นตัวกำหนด waypoint นะครับของ character แต่พอเป็นเกมนี้ปุ๊บเนี่ยเราซึมซับเลยครับว่าน้องเอลี่เนี่ยมีอุปนิสัยประมาณนี้ เป็นเด็กมุทะลุจริงใจแล้วก็นิสัยดีนะครับผมลักษณะนั้นแต่สิ่งที่ดีก็คือน้องมีหมวกนะครับผมเวอร์จิลนะครับที่คอยอยู่เป็นเพื่อนครับเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเป็นครูนะครับผมเป็นผู้ที่คอยแบบอบรมเราคอยตักเตือนเราเวลาเราทำเรื่องอะไรที่แบบมุทะลุไปนิดนึงนะครับตัวเกมเต็มมาในเมืองน่าจะมีคนอีกหลายประเภทนะครับและโลกของเขาเนี่ยเป็นโลกที่มีสิ่งมีชีวิตนะครับผมที่ไม่ใช่คนอาศัยอยู่มีมนุษย์ใครดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับไม่ได้อยากบอกอยากคุยคอมเมนต์ด้านล่างครับตามสบาย และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ